พี่ตัดสินใจได้ยากมากว่าพี่จะเล่นบทบาทอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ก็เลยทำการหมุนกงล้อและบทบาทที่เราจะได้ก็คือ นักล่าฆ่าหัว โอ้โห ตัวชอบซะด้วยครับ มาดูกันครับว่านักล่าฆ่าหัวของพี่ในวันนี้จะต้องการอะไรเป็นไอเทมเสริม เพื่อที่จะไปล่าฆ่าหัวลูกเรือนะครับ Very good เอ็งหิวกล้วยเอ็งก็ไม่บอกพี่ดีๆล่ะน้องชาย มาแล้วครับ เริ่มตามแผนที่เราได้วางกันไว้เลยดีกว่าครับผม มาเลยมาตรงที่ไอเทมนะครับผม เลือกการ์ดบทบาท พี่เชื่อว่ารอบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องใช้ นักล่าฆ่าหัวสักสามใบได้ โอเค จัดมาครับผมสามใบต่อด้วย ห้องปฏิบัติการตามด้วยอุปกรณ์เสริม โอเค เปลี่ยนจากตัวแฝงธรรมดาเป็น เอ่อตัวแฝงที่เป็นนักล่าฆ่าหัวนะครับ ปกติเนี่ยพี่จะใช้รองเท้าในการเล่นนักล่าฆ่าหัว แต่ในวันนี้พี่จะมา เล่นกล้วยนะครับผมเลเวลสี่ซะด้วย มา อัพรัวๆจ้ะน้อง โอเค ขึ้นสู่เลเวลห้าแล้วนะ มาครับ อัพต่อไปเรื่อยๆฮะ จนกว่าจะตันเลย เวลหก เฮ้ย ยังต่อได้อีก สุดได้อีกครับ เลเวลเจ็ด สุดได้อีกเปล่า ได้อีกครับ จัดมา คุกกี้เหลือๆฮะวันนี้ อืม เพื่อนน้องสุดที่รักของพี่แล้วเนี่ย พี่จัดได้ครับผม นักล่าฆ่าหัวอยากกินกล้วย พี่ก็จัดให้ ยังไง เฮ้ย อัพไปจนสุดครับ จนเลเวลตันครับผม อือหือ ระดับสูงสุด กดใช้งานไป มาดูครับว่าลูกเรือที่โดนกล้วยนะครับ จะลื่นหัวแตกสักแค่ไหน เจอกล้วยเลเวลตันเข้าไป <laughs> คือพอดีพี่เบื่อด่านยานอวกาศและรอบนี้เราจะเปลี่ยนเป็นด่านนี้นะครับผมไปะได้เวลาออกล่าลูกเรือกันครับ เราจะเปลี่ยนชื่อจากแมวเป้าเป็น เหมือนเดิมเลยดีกว่า นี่ นี่มันชื่อแจ้งเกิดนะครับ ตั้งแต่พี่ cast เกมนี้มา มาดูกันครับว่าเราจะหาห้องนานกี่ชั่วโมงกัน เอ้า หมดเวลาการล็อกคิวเฉย คือเพื่อความรวดเร็วเนี่ย สุ่มแผนที่ดีกว่า แป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งวิ ได้ห้องแล้วฮะ
ทุกอย่างมีราคา
นักล่าค่าหัวผู้หิวกล้วยมาแล้วจ้า
แม้กระทั่งชีวิต
พร้อมจะบริกันหรือยังจ๊ะ อือหือ เมื่อกี้คือเสียงแห่งความสิ้นหวัง รอได้เลยครับ รอบนี้เป้าหมายของเราก็คือ สี ฟ้ามินนั่นเอง เอาเพื่อน โอ้ย เพื่อนไม่ตามแผนเลยนะ คือเพื่อนแบบว่า เปิดมานี่คือทำอุปกรณ์เลย ไม่มีใครไปแก้ด้วยนะนึกว่าจะปิดไฟแล้วก็จะปาดรัวๆสิ โอเคเจ้าวัยรุ่นปิดห้องฮะ ปาดเลยครับ โอเคคนที่เห็นเป็นเพื่อนเรานะไม่ต้องห่วง ขอแกล้งหน่อย เป้าหมายอยู่ด้านซ้ายวิ่งช้าจัดเลยอะ ไม่นะสีเหลืองอย่าแย่งเหยื่อของเรา ช่วยกูด้วย ช่วยหน่อยปาดมันหน่อยดิสีม่วง สีม่วงปาดมัน ไม่นะเพื่อนเรายังไม่อยากตายเพื่อนเรายังไม่อยากตาย ไม่นะถ้าไปข้างหน้ามันต้องเจอศพที่เราได้ปาดไว้แน่นอน โอ้ no อย่าเพิ่งกดปุ่มสิครับเพื่อน ไม่ อือหือไปอย่างนี้กูก็ไม่รอดแน่เลยเนี่ยปาดมันปาดมัน ยิงมันยิงสีเหลืองกูบอกว่ายิงสีเหลือง อ๋อ หืมเป็นด่านนี้ซะด้วยครับ มาเริ่มต้นด้วยการปิดไฟ เดี๋ยวนะเป้าหมายของเราสีน้ำตาลนะครับ เป้าหมาย เอาหน่อย ปาด ลื่นก่อนค่อยปาด เป้าหมายอยู่ข้างล่าง น่าจะอยู่ห้องประชุมนะ แป๊บนึงเดี๋ยวเรากำลังไป กำลังไปนะครับกำลังไป รอก่อนได้ไหม โอ้โห ก็รีบ report กันเกินนะนะเพื่อน อย่างนี้ต้องมีการใส่ร้ายกันเกิดขึ้นแน่นอน
ที่มันเป็นนอกห้องไฟฟ้าด้านขวาด้านขวาไฟฟ้า
เอางี้เอาสีเขียวอ่อนไปเลยคือเขาไม่รอหมอเลย
เซเว่นเซเว่น
หมาหน้าเซเว่นอ่ะ
อะ
แต่แต่ผมยังไม่ได้กดโหวตคุณโหวตครับ
อ๋อหมาหน้าเซเว่นเหรอใครเป็นหมอครับ ใครเป็นหมอครับบอก
วันนี้ไม่มีแบล็กแจ็คก็ดีแล้ว
ทุกคนครับแป๊บหนึ่งสิ
อ้าวเรียบร้อย
สีเขียวสีเขียว
นิวเป็น
แบ็ค
โอ้ไม่
แบ็คเราไปแล้วครับผมโอเค
ไม่ไม่ เดี๋ยว
ก็ล้ม
ไม่ใช่แบ็คดิไว้ไว้ออกไปแล้วเรียบร้อยออกจากยานนี้ bye bye ครับ สีเขียวเรายังรอดว่ะ รีบกด report โดยที่ไม่รอหมอแต่ว่าเขาก็ยังรอดว่ะ บอบนี้โอ้โห นี่มันงัวเฮ้ยพี่อยากฆ่างัวน้อย ตอนนี้เราได้เป้าหมายแล้ว เราจะทำการปาดซอยจุ เราจะตามงัวน้อยไป งัวน้อย งัวน้อยไปไหน เอาเดี๋ยวลื่นตัวเอง มาแล้วครับผมงัวน้อย น่าจะอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ พี่งัวน้อยเราเรากดปุ่ม อยากปาดชิบหายเลยอะ เอ้ยไม่ ไอ้สีเขียว สีเขียวแย่งเหยื่อของเราไปเฮ้ยทุกคนแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยสีเขียว สีเขียวน่าจะเป็นนายอำเภอนะน่าจะปาดโจ๊กเกอร์หรือไม่ก็ อะไรสักอย่างนะครับอ่าบทสีเขียวอ่อนไปเลยนะเมื่อกี้สีเขียวอ่อนมันปาดหรืออะไร
เดี๋ยว นะแป๊บนึงนะพี่ทำไมผม ไม่ไม่ประเด็นคือผมคุ้นเสียงคุณสีฟามินจังเลยอะเหมือนได้ยินมาที่ไหนมา
ใครเหรอ ฮะ คุณจากที่ไหนล่ะครับ
ฟาฟามิน
ทีวีหรือโทรทัศน์อ่ะ
ผมแค่คุ้นเสียงเฉย
อ๋อคือคุ้นเสียงเรา
ๆเมื่อผมแค่คุ้นเสียงเหมือนคุณเป็นยูวีอ่ายูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เขาทำเฟซอ่าแบบว่าทำ
อ๋อแล้วคือ
คลิปเกี่ยวกับแบบ
คือคือคือเขาอยู่ช่องอะไรอ่ะ
ชิบหายแล้วยิงยิงยิงไม่รู้ชื่ออยู่
ใช่ช่องฮีโร่เพจป่ะ <laughs> หรอนึกว่าจะตอบว่าฮีโร่เพชร โอเครอบนี้คือเป้าหมายของเรา อยู่ข้างหน้านี้เองที่อ้วนอื้อหือขาสั้นๆอย่างนี้ กระโดดไปมาตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับอื้อหือ ไปต่อไม่รอแล้วไปต่อไม่รอแล้วนะ ขอแกล้งหน่อย ปั๊บ โอ้โหไม่โดน <laughs> โอ้โหอยากเล่นขนาดนั้นก็ไปซะเออ สีแดงอยู่ตรงนี้ สีแดงเป้าหมายของเราคือสีแดง ที่น่ากลัว นี่ไงที่น่ากลัวอยู่นี่ อย่าไปทางนั้นเพื่อนเชื่อเราอย่าไป อย่าไปทางนั้นทางนั้นมีศพ รอก่อนดิเฮ้ยสีแดง อะจนมุมตาย ใครของขึ้นไว้เนี่ย
หวงตู่อ่ะหวง
นักล่าฆ่าหัวเราได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อจากนี้เนี่ยก็จะเป็น เปิดโอกาสให้กับบทบาทแฝงตัวอื่นบ้างนะครับที่อาจจะไม่ใช่นักล่าฆ่าหัว ไม่นะ ไม่ได้อันนี้ถือว่าฟาวจะออกสองรอบติดไม่ได้นะนักล่าฆ่าหัว มาถือว่าฟาวไปเสียใจด้วยนะครับน้องรักถึงเองจะโชคดีทั้งวันวันนี้เฮ้ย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 ไม่เหมือนอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าทุกคนโอ้โห บทบาทตึงซะด้วยครับโอเค มาดูกันครับว่ารอบนี้บทบาทที่ไอเทมที่เหมาะสมกับแบ็คแจ็คของเราวันนี้ก็คือ ฮะ โอเค ได้กาวมานะครับผมโอเคคือเข้ามาที่ไอเทมนะครับผม แล้วก็แบ็คแจ็ค อ๋อมีอยู่แล้วสามใบไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องจัดเพิ่มห้องปฏิบัติการบทบาทตัวแฝง แล้วก็อยู่ไหนวะเนี่ยเอ่อนี่ครับแบ็คแจ็ค เปลี่ยนเป็น อ่ะ กดใช้งานไปครับผมทำการอัปเกรด เลเวลสี่ ได้อีกไหมได้อยู่ โอเคครับเลเวลที่ห้าแล้วเรียบร้อย จัดไปครับเลเวลหก ไปให้สุด จนกว่าคุกกี้เราจะหมด มา เออเวลเจ็ดนะครับกับระเบิดกาว อือหือเรียบร้อยตอนนี้น่าจะสุดเต็มที่แล้วนะ
ชีวิตคือการพนันที่ยิ่งใหญ่
พร้อมจะบริการหรือยังจ๊ะ อือหือโคตรน่าสงสัยจัดเลยแบ็คแจ็คมาดูกันครับแบ็คแจ็คระเบิดกาวของเราในวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเค เริ่มทำการปิดไฟครับผม มีใครโดดท่อไหมครับ นี่ไง เฮ้ยไอ้นี่เป็นหมอ หมอปะ ไอ้หมอโอเค ชัดเจนครับผม หลบหลบทางให้แป๊บหนึ่ง report ดีกว่า report report ไม่นะ โอเคสีแดงเป็นหมอ เราจะทำการฆ่าเพื่อปิดปากนะเนี่ยมันจะไปกดปุ่มนะเนี่ยดักดักรอเลยดักรอเลย ดักรอเลยครับดักรอเลยครับไม่สนแล้วครับ รอกูก่อนดิรอกูก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคยัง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 นะยังนะ ยังนะลงท่อไป สีขาวเห็นเหตุการณ์ ไปเลยครับไม่อยู่แล้ว เราจะรอดไหมเนี่ยไอ้ขาวเห็น
ไอ้เหี้ยส้ม โดดท่อทำไมอ่ะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไว้หรือแบ็คนะ
เอ่อฟังนะเว้ยคือไอ้สี
ไม่ต้องพูดแดงว่าอยู่ตรงนั้น เองโดดตามโดดลงท่อไปวิกศพเพิ่งไหลเลยเลือดอ่ะ
ไม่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 คืออย่าจำผิดเว้ยอย่าจำผิดไอ้ขาวมันพยายามจะโบยผมนะจริงๆคนที่เป็นเนี่ยก็คือ เอ่อไอ้สีแดงนะเว้ยไอ้สีแดงมันเป็นแบ็ค จริงๆแล้วเราเป็นหมอเว้ย ดูนะมึงไม่เชื่อมึงรอดูได้เลยมันจะตายอ่ะ
เท่าไหร่เลยเหี้ย
อ่ะดูนะดูนะเราบอกบทไปแล้วเดี๋ยวสักพักไอ้ไอ้สีแดงอ่ะมัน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 จะเดาเลย
แล้วแม่งศพพึ่งเลือดไหลเลยไอ้ชมพูก็โดดขึ้นมาต่ออีกอ่ะ
น่าเห็นไหมเห็นปะมันตายแล้วเนี่ย เห็นไหม
ก็แปลว่ามึงไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้แบ็คแจ็คไอ้หมอผี
เราไม่ใช่ มีบทอะไรวะที่กูจะแถเลย
วิศวะมีได้คนเดียวบอกแค่นั้นวิศวะมีได้คนเดียว
เออก็วิศวะไงก็แดงแบบนี้ไงแบ็คแจ็คตายแล้ว
ไอ้ชมพูมันก็โดดขึ้นมากับมึงอ่ะมึงโดนไปปั๊บชมพูขึ้นมาต่ออ่ะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าชมพูขึ้นมาจากท่อเหมือนเราใช่ไหม งั้นก็แสดงว่าอ๋อชมพูแฝงนี่หว่า แต่คือถ้าไม่ได้เป็นเนี่ยก็น่าจะเป็นวิศวะนะ ไปต่อไม่รอแล้วจ้า สีขาวอยู่ไหนวะพูดมากจัดเลยอ่ะ มันยังไม่หยุดนะ
มาชมพูไม่จบไฟส้มไอ้เหี้ยชมพูกับส้มโดดท่อขึ้นมาพร้อมกัน
อะไร
ไอ้ชมส้มโดดลงไปปั๊บชมพูโดดขึ้นมา
ไม่ให้ทำ quest เลยเอาข่าวไปก่อนไปเดี๋ยวค่อยไปหาไอ ตัวแฝงกัน
เอาชมพู
ไปไปไปโหวตข่าวไปเราก็บอกแล้วไง
ท่อลงไปปั๊บแม่งโดดขึ้นมาต่อชมพูอ่ะ
เราก็ช่วยลูกเรือแล้วไงไอแดงมันก็ออกไปแล้วเนี่ย
เออบทบาททุกบทบาทมีสองอันได้
ไม่ไม่
เอาขาวเอาขาว
แค่คนเดียววิศวะไม่งั้นจะกู
เอาข่าวไปก่อนเราก็ช่วยลูกเรือแล้วไงก็บอกแบ็คมันตายแล้วเนี่ย
สีขาว ก่อนให้ข้อมูลผิดผิด
<laughs>
แม่งสีขาวให้มึงข้อมูลสุดที่หายเลย
ลาก่อยนะเพื่อน
เห็นไหมเออมันเป็นตัวกลางเห็นไหม
เป็นตัวกลางจริงด้วย
เออเห็นไหมมันพยายามจะโบยพวกเราไม่เชื่อเหรอ โอเคครับ คือตอนนี้น่าจะเหลือ น่าจะเหลือตะกะปะ มาแล้วครับผมมาแล้วครับไอ้นี่ตะกะแน่เลยอะ ตะกะหรือเปล่า ขอร้องเถอะอย่าอย่าวิ่งตามเรามา เชียร์ครับ ปฏิกรณ์เลยครับผม เอ่อวิศวกรมีไหมนะ เราจะมาดักคนตรงนี้ มึงปาดกันดิเพื่อน ปาด ปาดเลยครับ ปาดแล้วนะ วางระเบิดกาวเล่นไป เรียบร้อย โอเค
เรียบร้อย เพื่อนดีมากเลย จบทันใจจริงๆ